ทีนี้มาดูเรื่องของอื่นๆกันบ้าง เช่นที่ร้ายแรงก็อย่างเช่นมะเร็ง นะ อันนี้ไม่ได้หมายความว่าเสียสมดุลในลำไส้หนึ่งที จากการกิน antibiotic ใดๆ มันจะเป็นสาเหตุไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ ไม่ได้เป็นสาเหตุโดยตรงแบบนั้น แต่ว่าการที่เราปล่อยให้ ecosystem ของจุลินทรีย์ในลำไส้ของเรามันเสียสมดุลไปเป็นระยะเวลานานเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้เกิดกระบวนการอักเสบเรื้อรัง มันต่อเนื่องกันเธอ การอักเสบเรื้อรังพวกนี้นะคะ มันก็จะสร้างพวกสารเคมีต่างๆ ซึ่งบางทีมันก็ไม่ได้เฉพาะเจาะจง มันก็ขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของคนคนนั้นด้วยว่าเขาชอบกินอะไร พฤติกรรมเขาชอบทำแบบไหน บางคนก็กินของปิ้งย่างบ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วพอลำไส้เราเสียสมดุล ภูมิต้านทานมันลดลงไป และเกิดการอักเสบเรื้อรังบ่อยๆ มะเร็งลำไส้มันอาจจะมาเร็วกว่าในคนที่แบบ สุขภาพลำไส้เขาดีมากอะไรเงี้ย ทีนี้เรื่องของสมองก็ต้องบอกว่าในร่างกายของคนเราเนี่ยมันมีการสื่อสารระหว่างอวัยวะเนี่ยนะผ่านตัวกลางเนี่ยหลายตัวกลาง ไม่ว่าจะเป็นแบบการส่งสารเคมีโดยตรงนะคะไปตามกระแสเลือด หรือไม่ได้ผ่านกระแสเลือดนะคะ เกิดจากการส่งผ่าน ระบบอื่นๆนะคะ ก็ได้เหมือนกัน หรืออย่างฮอร์โมนเนี่ยสร้างที่หนึ่งไปออกฤทธิ์อีกที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นในลักษณะแบบนั้นนะคะ ซึ่งในร่างกายของคนเรามีการสื่อสารกันอยู่ตลอดเวลาของทุกอวัยวะนะ มันจะมีเรื่องของแกนนะแกนเขาเรียกว่า gut brain axis gut ที่แปลว่าลำไส้ brain ก็คือสมองนะ มันไม่ได้มีอะไรที่แบบเป็นเส้นทางเดินตรงๆเหมือนกับหลอดเลือดจากสมองเข้าลำไส้แบบโดยตรงแบบนั้นต่อท่อตรงเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ แต่ว่ามันจะส่งผ่านหลายๆระบบนะคะอย่างสมมติว่า สมองนี่คือสมองของคนเรา มันก็จะต่อมากับแบบพวกลำไส้สมมตินี่คือลำไส้ของคนเราเนี่ยมันจะมีเรื่องของแบบ ระบบประสาทใช่ไหมที่มันต่อมาจากสมองนะคะ แล้วลำไส้นะคะก็จะส่งพวกสารเคมีบางอย่างที่มันสร้างในลำไส้กลับขึ้นไปที่สมองมันเหมือนเป็นการคุยกันการ communicate กันน่ะนะคะอยู่ตลอดเวลาเธอนะคะ สมองก็จะส่งผ่านระบบ nerve นะก็คือระบบประสาทลงมานะคะ ผ่านหลักๆก็จะเป็นพวก vagus nerve นะแต่ลำไส้เนี่ยก็จะส่งผ่านพวกเขาเรียก neurotransmitter นะย่อง่ายๆ NT อะไรเงี้ยได้นะ neurotransmitter หรือสารสื่อประสาทนะคะที่เกิดจากจุลินทรีย์ในลำไส้เป็นตัวสร้างนะคะ จุลินทรีย์ในลำไส้เนี่ยมันสร้างแบบเยอะมากนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ พวกสารสื่อประสาท เกี่ยวกับพวกการย่อย เกี่ยวกับในเรื่องของ ระบบภูมิคุ้มกัน นะเกี่ยวกับเรื่องของการดีท็อกการสร้างวิตามิน การปรับสมดุลของในเรื่องของระบบการเผาผลาญในร่างกาย แล้วก็การ regulate ฮอร์โมนต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือหน้าที่ของลำไส้จุลินทรีย์ในลำไส้ของเรานะ ว่ามันมีหน้าที่แบบนี้ ถ้าเกิดว่าลำไส้ของเราเนี่ยมันเพี้ยนไป จุลินทรีย์ในลำไส้มันเพี้ยนไป มันก็ทำให้พวกสารสื่อประสาทที่ส่งกลับขึ้นไปที่สมองตรงนี้ มันเปลี่ยนแปลงปริมาณ ก็จะมีผลต่อในเรื่องของ mood เรื่องของอารมณ์นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องลำไส้ จึงมีปัญหาในเรื่องของภาวะซึมเศร้าได้ไม่ได้ยากเลย เธอมีความเกี่ยวข้องกันอยู่ จะมีเรื่องของความจำ สมองในเรื่องของการฟังก์ชันเนี่ยนะ เวลาที่ มันได้รับผลต่อจากลำไส้เนี่ยนะคะ มันทำให้การทำงานของสมองของเราเนี่ยมันจะดีหรือจะเพี้ยนเนี่ยมันเป็นไปได้หมดเลยจาก neurotransmitter ที่มันส่งขึ้นไป ผลที่ลำไส้มีต่อสมองนะ มันทำให้เกิดการโฟกัสยากขึ้นนะทำให้โฟกัสเสีย ไม่สามารถที่จะโฟกัสอะไรได้นานๆ เหมือนเด็กสมาธิสั้น อันนี้ก็คือผู้ใหญ่สมาธิสั้นได้เลยนะคะ ยิ่งเดี๋ยวนี้แบบเหมือนแบบเวลาเราแบบเล่นมือถือเนาะ มันมีอะไร notify ขึ้นมาปึ้งเราก็เปลี่ยนไปดูนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้เสีย เรื่องของการโฟกัส ผลกระทบก็คือ productivity ก็จะลดลง เพราะว่างานไม่สามารถเดินได้อย่างสม่ำเสมอ อันที่สองนะเป็นในเรื่องของ brain fog นะอันนี้ก็คือเป็นผลจากลำไส้ที่มีต่อสมองเหมือนกัน brain fog ในที่หมายถึงว่า หัวเราอ่ะมันคิดอะไรได้ไม่เคลียร์ไม่ชัดมันเหมือนมีหมอกม่านบางๆมาคลุมอยู่ ก็ทำให้แบบเรามองอะไรเห็นไม่ชัด แต่อันเนี้ย brain fog หมายความว่าเหมือนมีหมอกอะไรมาคลุมอยู่ทำให้เราคิดอะไรแบบ ไม่เคลียร์ นะเหมือนจะนึกได้แต่นึกไม่ออกเหมือนจะพูดแล้วมันติดอยู่ที่ปากอะไรเงี้ยสมองของเราก็เหมือนกันแบบ อะไรน่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อีกอันนึงก็คือเรื่องของ low energy พวกเรา ก็คือในสมองของคนเราเนี่ยนะมันเป็นตัวที่ผลิตฮอร์โมนด้วยอย่าลืม ฮอร์โมนหลายๆฮอร์โมนนะมันก็มีผลต่อในเรื่องของการทำงานของ ทั้งระบบประสาทกล้ามเนื้อนะคะ อันนี้ก็คือหนึ่งอย่าง แล้วก็ถ้าเกิดภาวะสมองมันล้ามันเหนื่อยนะคะมันก็จะ มีผลต่อในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันของเรา นะคะ รวมถึงเดี๋ยวนี้เขาจะมีทฤษฎีเรื่องของ mitochondrial dysfunction ก็คือการเสีย ฟังก์ชันเสียการทำงานของโรงงานผลิตพลังงานน่ะ คือ ในเซลล์ทุกๆเซลล์มันจะมีไมโตคอนเดรียอยู่ ซึ่งมันเป็นตัวจ่ายพลังงานให้กับเซลล์เซลล์นั้น สมองของเราก็เหมือนกัน นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาเรื่อง mitochondria dysfunction พวกนี้มันก็ร่วมด้วยเนี่ยนะ นอกจากปัญหาเรื่องของ brain แล้วเนี่ย มันก็จะยิ่งทำให้อาการยิ่งแย่ลง แล้วก็เดี๋ยวนี้ไม่รู้ไก่กับไข่อะไรมันเกิดก่อนกันนะ มันก็จะ มีปัญหาในเรื่องของว่าเราจะไม่ค่อยมีพลังงานในการใช้ชีวิตมันก็จะเหนื่อยๆเฉยๆไปอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ active เหมือนเดิมอันอื่นๆปวดหัวปวดหัวในเรื่องของการปวดหัวได้ อันนี้อาจจะเข้าขั้นแบบบางคนอาจจะคิดว่าแบบเป็นโรคอะไรหรือเปล่าแต่ไม่ใช่ ถ้าเกิดมีปัญหา ในเรื่องของลำไส้ที่มีผลต่อสมองก็จะทำให้แบบเหมือนเครื่องมัน overheat สมองมันทำงานหนักปวดหัวได้นะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องของความจำเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วนะ ความจำลดลงนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ลำไส้มีผล ได้ต่อสมองของเรานะผ่าน gut brain axis นะโดยการผ่านในเรื่องของ neurotransmitter แล้วก็เรื่องของระบบประสาทต่างๆนะจ๊ะวิธีการปรับก็คือต้องไปปรับตั้งแต่ในเรื่องของสมดุลลำไส้ เรื่องของการกิน ในเรื่องของดื่มน้ำให้เพียงพองดการกินขนมหวานนะลดในพวกของพวก processed food ทั้งหลายนะคะ อันนี้เป็นเบื้องต้นก่อนนะ การออกกำลังกายช่วยได้ การลดน้ำหนัก ช่วยได้ เพราะว่าการลดน้ำหนักมันจะไปช่วยลดในเรื่องของการอักเสบด้วย การใช้ prebiotics นะคะ กินอาหารในกลุ่มของพวกไฟเบอร์ที่มันเป็นอาหารของเชื้อจุลินทรีย์ตัวดี อันนี้ยิ่งดี เสริมกันนะคะ จะไม่ได้มีแบบแก้โดยแบบอย่างเดียวอ่ะไม่มีนะ แต่ว่าเราก็จะทำไปด้วยกันหลาย ๆ อย่างไปพร้อม ๆ กันนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ